สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนทำเงื่อนขัดสมาธินะคะ ขั้นที่1ค่ะ ให้ทำเชือกนะคะ งอเชือกเป็นบ่วงค่ะ ถ้าเชือกมีขนาดไม่เท่ากันนะคะ ให้นำเชือกที่มีขนาดใหญ่กว่าทำเป็นบ่วงค่ะ แล้วนำปลายเชือกเส้นเล็กนะคะ มาพาดไว้ด้านหลังดังภาพนะคะ แล้วก็จะมีช่องว่างระหว่างกลางใช่ไหมคะ ให้เราดึงมาค่ะ ขั้นที่2นะคะ ให้ปลายเชือกเส้นเล็กนะคะ อ้อมตัวมันเองค่ะ และขั้นที่3นะคะ ให้สอดปลายเชือกเส้นเล็กนะคะ ขึ้นบนบ่วงค่ะ สอดเข้าไปในบ่วงเลยนะคะ แล้วก็ดึงค่ะ
เงื่อนที่2นะคะ บ่วงสายธนูค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะต้องทำเชือกนะคะ ด้านหนึ่งให้เป็นเลข6นะคะ ดังภาพ โดยหมายเลขหางของเลข6นะคะ อยู่ข้างล่างนะคะ ดังภาพ แล้วนำปลายเชือกอีกด้านหนึ่ง สอดขึ้นข้างบน ดังภาพนะคะ แล้วอ้อมไปด้านหลัง แล้วนำปลายเชือกอีกด้านหนึ่ง สอดลงไป แล้วก็ดึงเชือกนะคะ แล้วก็จัดเชือกให้เรียบร้อย
ไปนะคะ เงื่อนที่3เป็นเงื่อนประมงค่ะ ขั้นที่1นะคะ วางเชือก2เส้นนะคะ ให้ทับกัน ให้ปลายเชือกทั้งสองนะคะ วางซ้อนกันดังภาพค่ะ ขั้นที่2นะคะ ผูกปลายเชือกเส้นที่1นะคะ อ้อมเชือกเส้นที่2ค่ะ แล้วก็มัดตัวมันเองนะคะ ดังภาพค่ะ ต่อไปนะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะ อ้อมอย่างนี้นะคะ สอดเข้ารูค่ะ ขั้นที่3นะคะ ดึงเชือกทั้งสองเส้นนะคะ เพื่อให้เงื่อนชนกันค่ะ แล้วเราก็จัดเชือกนะคะ ให้เป็นระเบียบ เพื่อความสวยงามนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นเงื่อนที่4ค่ะ เงื่อนตะกรุดเบ็ดนะคะ เงื่อนตะกรุดเบ็ดนะคะ ใช้เมื่อสามารถใช้เป็นบ่วงนะคะ สวมวัตถุที่ต้องการนะคะ ขั้นตอนที่1ค่ะ ทำเชือกให้เป็นบ่วง โดยตวัดมือฝั่งขวานะคะ มาทับเชือกฝั่งซ้าย ดังภาพค่ะ แล้วทำซ้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขั้นตอนที่2ค่ะ ให้นำนะคะบ่วง ที่ทำครั้งสุดท้ายเนี่ย อ้อมไปไว้ด้านหลัง เพื่อทำให้เป็น บ่วงเดียวกันนะคะ และขั้นตอนที่3นะคะ ก็นำไปสวม กับวัตถุที่ต้องการจะผูกค่ะ แล้วเราก็ดึงค่ะ ก็จะได้ดังภาพนะคะ
เงื่อนต่อไปนะคะ เงื่อนกระวัดไม้ ใช้เชือกคล้องกับวัตถุที่ต้องการ โดยให้ปลายเชือกอยู่ด้านบนของเชือก ขั้นตอนแรกนะคะ นำเชือกสั้นนะคะ ลอดใต้เส้นยาว แล้วสอดเข้าห่วงนะคะ แล้วก็ดึงขึ้น ครั้งที่สองก็ทำเหมือนเดิม แล้วก็ดึง จะได้ลักษณะนี้ ขั้นตอนต่อไป ก็รูดนะคะ เงื่อนนี้ถ้าทำถูกวิธีจะสามารถ เลื่อนได้นะคะ แล้วก็จัดให้มันสวยงาม